เมื่อการป้องกันเมืองจากการจมน้ำไม่สามารถทำได้ เป็นไปได้หรือไม่ที่ประเทศไทย จะมีนิวแบงคอก เมืองลอยน้ำอัจฉริยะกลางอ่าวไทย เมืองลอยน้ำออกเซกอน เป็นเมืองลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกของประเทศซาอุดีอาราเบียค่ะ ถูกออกแบบให้เป็นเมืองท่าลอยน้ำริมชายฝั่ง เพื่อเป็นเมืองอุตสาหกรรม นวัตกรรม และท่าเรือที่ทันสมัย ตั้งอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองนีอุม ซึ่งเป็นพื้นที่เมืองใหม่แห่งอนาคต ที่จะมีขนาดใหญ่กว่ามหานครนิวยอร์กถึง 33 เท่า และยังตั้งอยู่ใกล้กับคลองสุเอซ คลองที่มีการขนส่งสินค้ามากที่สุดในโลก คาดว่าจะเปิดให้เข้าอยู่อาศัยได้ในปีพุทธศักราช 2573 ค่ะ ภายในเมืองยังมีการวางผังโรงงานอุตสาหกรรมและที่อยู่อาศัย สามารถรองรับประชากรได้ประมาณ 90,000 คน ภายในแบ่งส่วนนวัตกรรมออกเป็น 7 ส่วน ได้แก่ พลังงาน ระบบการเดินทาง การจัดการน้ำ อาหาร สุขภาพ เทคโนโลยีดิจิทัล และสถาปัตยกรรมการก่อสร้างที่ทันสมัย ซึ่งทั้งหมดจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานหมุนเวียน 100% เพื่อการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์อีกด้วยค่ะ ทำให้น่าคิดดูว่าประเทศเราควรจะมีเมืองลอยน้ำอัจฉริยะสักเมืองหรือไม่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บันทึกแสงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ